สวัสดีค่ะทุกคนริสาเองนะคะ กลับมากับคลิป Pick a Card นะคะ คลิปนี้จะถือว่าเป็นคลิปที่ 4 และก็เพื่อเป็นการฉลองครบรอบ 400 ซับของริสา วันนี้ริสาจะมาทำคลิป Pick a Card นะคะ โดยจะมีกองไพ่ด้วยกัน 2 กองนะคะ เป็น Oracle เนาะก็คือกอง 1 ก็คือคุณ Fairy กอง 2 ก็คือคุณ Dragon และปิดท้ายนะคะ เมื่อสับไพ่เปิดกองทั้งหมดก็จะมีการทอยลูกเต๋าทำนายนะคะใน หลังจากที่เปิดไพ่เสร็จนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ขอให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ ถูกใจกองไหนคุณ Fairy หรือคุณ Dragon เลือกได้เลยนะริสาจะให้เวลา5 นาทีนะคะในการ เลือกกองไพ่เนาะ โอเคค่ะ ถ้า เมื่อ เลือกได้แล้วนะคะริสาขอไปที่กองไพ่ก็คือคุณ Fairy ก่อนเลยเนาะว่า สิ่งที่ สำคัญที่สุดในตอนนี้ของคุณคือ ไหนดูซิมาน้อมรับพลังงานดีๆ energy ดีๆนะคะ ไหนดูซิว่าสิ่งที่สำคัญตอนนี้ของคุณคือ โอ้ย ทุกคน ใครที่เลือกกองหนึ่งคุณ Fairy ริสามองว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของคุณในตอนนี้ก็คือ เหมือนกับตอนนี้เหมือนชีวิตของคุณกำลังถูก shutdown หรือตอนนี้เหมือนคุณหมด passion อะ หรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่เหมือนคุณรอคอยอะแต่การรอคอยนี่มันไม่เกิดผลหรอ หรือมันโดน delay ไปหรือเปล่า อะไรประมาณนี้แต่ริสาจะบอกว่า สิ่งที่สำคัญในตอนนี้ของคุณ <laughs> ไพ่หน้าไพ่ชัดเจนมากคุณ Fairy นะคะ ก็คือไพ่นี้เนาะความหมายดีมากก็คืออารมณ์ประมาณว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดของคุณในตอนนี้คือคุณต้องโฟกัสตัวเอง อะไรที่คุณรอรอได้ไหมรอได้ แต่คุณก็อย่ารอแบบว่าเปล่าประโยชน์ คุณก็ต้องแบบโฟกัสตัวเองด้วย ใส่ใจตัวเองให้มากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือริสามองว่าถ้าเป็นในเรื่องของ ความรัก สำหรับคนที่มาดูกองนี้ริสามองว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์อะเน้นเรื่องความสัมพันธ์เป็นหลักเนาะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ของคุณคือโฟกัสตัวเอง และเมื่อไรก็ตามที่คุณโฟกัสตัวเอง เรื่องที่คุณโดน delay เรื่องที่คุณโดนเท หรือคุณแบบเหมือนอะไรอะไรมันดูแบบ slow ไปหมดมันดูไม่ได้ดั่งใจ เมื่อคุณกลับมาโฟกัสตัวเอง คุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ไหนดูซิมาทอยลูกเต๋ากันว่าจะเป็นยังไงต่อ โอเค ทอรัส ราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภนะคะ แล้วก็ดาวเนปจูนเนาะ แล้วก็เลข3ดูเหมือนว่าใครที่เห็นคลิปนี้อาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ สามลูกเต๋านี้ไม่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับกองไพ่กองแรกคุณ Fairy เนาะ ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของคุณในตอนนี้คือ นั่นแหละก็คือเกี่ยวกับเรื่องตัวคุณและโฟกัสตัวคุณนะคะ ขออนุญาตไปต่อกับที่กองที่2นะคะ กองสุดท้ายก็คือคุณ Dragon เนาะ นี่กองที่2มาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำการสับไพ่กันไหนดูซิสิ่งที่สำคัญที่สุด ตอนนี้ของคุณคือเรื่องอะไร อันนี้เป็นการแบบดูแบบโดยรวมนะคะ มาน้องรับพลังงานดีๆเนาะอ่ะ มาแล้วค่ะไพ่ใบแรกโอ้ คนกองนี้ เหมือนกับช่วงเวลาที่ผ่านมาช่วงครึ่งปีแรก หรือไหนนะตอนนี้เหมือนตอนนี้คุณ เหมือนได้ตื่นรู้อะไรบางอย่างหรือเปล่า หรืออาจจะมี เขาเรียกว่าไงอะบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเริ่มตระหนัก และ โฟกัสที่ตัวคุณเนาะดังนั้นริสามองว่าเมื่อคุณโฟกัสตัวคุณได้แล้ว แล้วเหมือนกับ ตอนนี้เนาะ เหมือนพอคุณโฟกัสตัวเอง เริ่มที่ใส่ใจตัวเองมากขึ้น มันเหมือนกับว่าคุณเริ่มมีเป้าหมายในชีวิตนะคะ ดังนั้นริสามองว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ของคุณคือ นี่ค่ะหน้าไพ่ คนกองที่สองคุณดาก็เนี่ยไม่แตกต่างคุณกองแรกนะ คือเรื่องความสัมพันธ์เหมือนกับพอตอนนี้เราโฟกัสตัวเองใช่ไหม มันเหมือนกับบางทีอ่ะคุณต้องอย่าลืม ใส่ใจแล้วก็อย่าลืมโฟกัส ตัวคนรอบข้างของคุณด้วย อย่าละเลยพวกเขานะ ไม่ว่าจะเป็นคนรักครอบครัว ใครก็แล้วแต่ที่เขารักและแคร์คุณน่ะ คนที่เขารักคุณมากที่สุดนะคะ ประมาณนี้เนาะก็ไหนขอดูทอยลูกเต๋าซิว่ายังไงต่อ ราศีหรือลัคนากรกฎ ดาวยูเรนัส และก็เลข 12 ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 2 คือคุณดากอนเนาะก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดของคุณในตอนนี้คือ คนใกล้ตัวคุณ หรือคนที่เขารักคุณมากที่สุดนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ พี่อากาศในหัวข้อสิ่งที่สำคัญที่สุดของคุณในตอนนี้คือ ก็จบลงเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับริสาและขอขอบคุณทุกคนที่ซัพพอร์ตริสาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ